Nexus NewGen Diary ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในซีรีส์ พระเจ้ากำลังทรงทำสิ่งใด วันที่หนึ่ง ฟังเสียงพระเจ้า สำหรับใครหลายคน การฟังเสียงพระเจ้าอาจเป็นเรื่องเข้าใจยาก เห็นภาพได้ยาก เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราเห็นว่าพระเจ้าทรงตรัสกับผู้คนในวิธีการที่เหนือธรรมชาติ และดูเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของเรา พระเจ้าตรัสกับโมเสสผ่านพุ่มไม้ที่มีไฟไหม้อยู่ พระเจ้าตรัสผ่านพายุ พระสุรเสียงที่ดังจากท้องฟ้า หรือบางทีพระเจ้าตรัสผ่านลาที่บาลาอัมกำลังขี่อยู่ หลายคนต่างก็หวังอยากจะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่ชัดเจนเช่นนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกวัน แต่หากเราพิจารณาดูดีๆแล้ว พระเจ้าทรงใช้วิธีการที่ดังชัดเจนและเหนือธรรมชาติเช่นนี้เพียงไม่กี่ครั้งตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา แต่หลายต่อหลายครั้งที่พระองค์ทรงเลือกใช้วิธีการตรัสกับคนของพระองค์อย่างแผ่วเบาและนุ่มนวลยิ่งกว่า ในพระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่สามถึงข้อที่สี่ เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออร์เชบาเขตยูดาห์แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น แต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่ง ท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียว และทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่าพอกันทีข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในพระคัมภีร์ก็คือเรื่องราวของผู้เผยพระวจนะเอลียา เมื่อเอลียาจำเป็นต้องหนีเอาชีวิตรอดจากเยเซเบลที่ต้องการชีวิตของเขา เอลียาหนีไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยความเหนื่อยล้าด้วยจิตใจบอบช้ำพร้อมที่จะถอดใจถึงขั้นร้องทูลให้พระเจ้าเอาชีวิตของเขาไป ในหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสาม ที่นั่นท่านมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งและเข้าพักอยู่ และนี่แน่พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงท่าน และพระองค์ตรัสกับท่านว่า เอลียาเอ๋ย เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ ท่านทูลว่า ข้าพระองค์หวงแหนแทนพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพยิ่งนัก เพราะประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ ได้พังแท่นบูชาของพระองค์ และประหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์เสียด้วยดาบ และข้าพระองค์ ข้าพระองค์แต่ผู้เดียวเหลืออยู่ และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ และพระองค์ตรัสว่า จงออกไปเถิด ไปอยู่บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และนี่แน่ พระยาเวห์กำลังทรงผ่านไป และลมพายุรุนแรงได้พัดพังภูเขา และทำให้หินแตกเป็นเสี่ยงๆ เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ แต่พระยาเวห์ไม่ได้สถิตในลมนั้น ภายหลังลมก็เกิดแผ่นดินไหว แต่พระยาเวห์ไม่ได้สถิตในแผ่นดินไหวนั้น ภายหลังแผ่นดินไหวก็เกิดไฟ แต่พระยาเวห์ไม่ได้สถิตในไฟนั้น ภายหลังไฟก็มีเสียงเบาๆ และเมื่อเอลียาได้ยิน ท่านก็เอาเสื้อคลุมปิดหน้าไว้ ออกไปยืนอยู่ที่ปากถ้ำ และนี่แน่ มีเสียงมาถึงท่านว่า เอลียาเอ๋ย เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ พระเจ้าทรงเข้ามาตรัสกับเอลียา และที่นั่นเอง เอลียาได้เห็นภัยพิบัติที่รุนแรงและน่าครั่นคร้ามมากมาย ทั้งพายุแผ่นดินไหว ไฟที่เผาผลาญ แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสถิตที่นั่น แต่เมื่อเขาได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาของพระเจ้า เอลียาก็พร้อมจะก้าวออกมาเพื่อทำตามการทรงเรียกของพระองค์ หากเราเป็นเอลียาที่หลบซ่อนอยู่ในถ้ำนั้น และรู้ว่าพระเจ้าต้องการเข้ามาพูดกับเรา เราคงคาดหวังถึงการสำแดงที่ยิ่งใหญ่ เราคงคาดหวังว่าพระเจ้าจะสำแดงพระสิริของพระองค์อย่างที่ทรงทำในอดีต ในตอนที่เกิดแผ่นดินไหวและมีไฟเผาผลาญ เราคงอดคิดไม่ได้ว่า พระผู้สร้างแห่งจักรวาลต้องอยู่ที่นี่แน่ แต่อย่างที่เราอ่านกัน พระเจ้าทรงเลือกที่จะพูดกับเราผ่านเสียงกระซิบ พระองค์ทรงเลือกที่จะสุภาพอ่อนโยนกับเรา และยิ่งกว่านั้น ตอนนี้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเองสถิตอยู่ภายในเรา เราจึงสามารถได้ยินเสียงของพระองค์ได้ใกล้กว่าเดิม เพราะพระองค์ทรงอยู่ที่นี่แล้ว หากพระเจ้าทรงตรัสด้วยเสียงกระซิบแล้ว เราเองก็จำเป็นที่จะต้องเงียบลงเพื่อฟังเสียงของพระองค์ ปัญหาก็คือ ครั้งสุดท้ายที่เราช้าลง เงียบ สงบ เพื่อฟังเสียงของพระเจ้าคือเมื่อไหร่ เปรียบเสมือนภาพของเราที่ใส่หูฟังเปิดเพลงดังลั่น เราก็คงไม่สามารถได้ยินเสียงกระซิบของเพื่อนที่อยู่ข้างๆได้ เช่นเดียวกัน หากชีวิตของเรานั้นทำให้เราวุ่นวาย เต็มไปด้วยตารางงานที่อัดแน่น เสียงรอบตัวเรียกร้องเวลาและความสนใจตลอดเวลา เราก็คงไม่สามารถได้ยินเสียงกระซิบของพระเจ้าได้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ หลังจากฟังหรือว่าอ่านบทเฝ้าเดี่ยวในวันนี้จบแล้ว ลองใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาที เพื่อที่จะเงียบ และฟังเสียงกระซิบของพระเจ้าที่ปรารถนาจะพูดกับเราอย่างเจาะจงด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ไม่ทรงถูกจำกัดด้วยสิ่งใด ขอบคุณที่พระองค์ทรงตรัสกับเราได้ในทุกสถานการณ์ ขอให้เราได้เรียนรู้ที่จะช้าและเงียบลง เพื่อจะจดจ่อที่เสียงของพระองค์ รับกำลังการทรงนำและลึกลงในการรู้จักพระองค์มากขึ้นทุกๆวัน อธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านตลอดสัปดาห์นี้นะครับ